สวัสดีครับสวัสดี FC นะ
สวัสดีครับ
ระเบ้อทำผมหล่อ ระเบ้อทำผมหล่อตุ้ยก็เดินไปสิเดินแล้วก็ถ่ายด้วย ระเบ้อทำผมหล่อไปอะไรครับ บอกพี่พี่ FC
ไปกินคลิป
จะไปทำคลิปครับเหรอวะ พี่น้องเคยเห็นระเบ้อผมยาวอยู่ปะคะ เบิร์ดลุกให้พี่น้องมึงนะ นี่ไงนี่ไงหันหน้าให้เพิ่นบ้างนะ หันหน้าให้เพิ่นบ้างนะ หันหน้านี้ นี่ตอนผมยาวก็สวยนะครับหรือ นี่จะเกาแล้วหัวนะเบิ้งทีวีเลย ทำผมครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งเฮ้ยมานองให้หายเบิ้ง นี่ผมระเบิดยาวแห้งเลยค่ะพี่น้องนี่แบกก้าง ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ ให้พี่น้องมึงแน่เร็วๆ มันยาวสันใดแล้วให้เพิ่นเบิ่งดู ข้างหน้านะ
มันเอาอย่างมาทุ่ม
เออเดซิมาเดี๋ยวนี้แหละเออถ้ามันยาวมันจะเป็นยังไงนี่ นี่หันหน้าเบิ่ง หันหน้าเบิ่งหันหน้าให้เพิ่นเบิ่งนี่เดี๋ยวมันสิมาขึ้นให้นี่
เพราะว่าเพิ่นอยากเป็นกระเทยนะครับ
มัดสวยๆ
เพิ่นก็เลยเฮ็ดผมยาวแบบว่ากระเทยเอาลงให้พี่น้องเบิ่งแหน่ทรงกระเท
เนาะ
ย
เบิ่งใส่พี่น้องเบิ่งว่ามันยาวส่ำใดทางหน้านะนี่บ่นี่
เนาะ มันบังตาล่ะ
เป็นเทยครับ เป็นเทยครับบอกพี่น้องเนี่ย
เป็นเทยอยู่บ่
เป็นหญิงครับ
บ่ครับเหรอวะ
เป็นครับ
บ่เป็นเทยครับเหรอวะ
คนผมยาวก็มีแต่ผู้หญิงแหละผมยาว
กีตาร์ในกีตาร์ออกพี่น้อง เฮ็ดรอค่ะพี่น้องก่อนจะไปเฮ็ดคลิป หล่อจังเลย ลูกใครวะ เปียเนาะมื้อนี้เนาะ ทักเปียงาม เปียบ่เปียบ่
มาเกีย
มาจอกบ่
บา
มาปลา
มัด มัดมัด
มาจอกบ่
มัด จ๊อก
เอาตั้งๆเนาะมื้อนี้เนาะ มาตั้งๆมาตั้งๆ มาตั้งๆเลย มาอย่างมาผมก่อน สิกินแสบอยู่บ่มื้อนี้เฮ็ดผมรอฮะ แสบคือเก่าบ่ แสบคือเก่าอยู่บ่
พอเรามัด มัดทุ่งล่ะที่เป็นแนวใด
ให้พ่อดำมัดผมบ่ พ่อดำก็อยากมัดผมคือกันบ่ นี่ตุ้ยมาเบิ่งนี่ นี่ระเบ้อมัดผมทรงแดงนี่มื้อนี้นะ นี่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  มัดได้หลายพี่น้อง อ่ะลงค่ะพี่น้องเบิ่งเรานี่รอเลยยัง โอ้ยรอแล้วนี่อ่ะเฮ็ดรอเก๊กรอได้นี่เก๊กรอได้นี่ยิ้มหวานครับ ยิ้มครับ รอแล้วครับ
มือแข็งมือเนี่ย
รอแล้วครับเหรอ